เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม เช้านี้ก็จะ ออกไป ดูฤกษ์ดูยามนะครับผม ที่บ้านเกิดตาน้อยนะครับ วัดบ้านเกิด ตอนนี้ก็ให้อาหารไว้เรียบร้อยนะครับ เชอรี่นะครับ ให้อาหารไว้เรียบร้อยแล้ว อืม กินยาต้นกล้วยนะครับ จัดไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะออกไปดูฤกษ์ดูยามนะครับผมให้ ได้ยกเสาวันไหนนะครับผม กับพระอาจารย์ที่วัด บ้านตะน้อยนะครับผม วัดโกขาด อาจารย์เลวัดนะครับผม โอ้ต้นกล้วยก็เหลืออยู่สามต้นนะครับผม แต่เราก็เตรียมมาแล้วนะครับผม อืมเสบียงของเราพร้อมแล้ว ไม่ <laughs> ไม่นั่นนี่ข้างบ้านเลยนะครับ ได้เลยนะครับ อืม นี่ก็ กราบขอบคุณนะครับ คุณแม่จินนะครับผมกราบขอบคุณ คุณแม่จินนะครับ ข้าวโพดกล้วยนะครับผมคุณแม่จิน ที่เมตตาเชอรี่นะครับอุปถัมภ์เชอรี่นะครับผม กราบขอบคุณมากเลยนะครับ คุณแม่จินนะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคุณแม่จิน ไม่ว่าเรื่องใดนะครับผมแม่จินก็ช่วยดันตลอดนะครับผมกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ผลไม้ รายการหลายๆอย่างนะครับ คุณแม่จิน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ค้าขายร่ำรวยนะครับเฮงๆปังๆนะครับ คุณแม่จินนะครับผม อ่ะประเดี๋ยวเราออกไป ที่วัดนะครับผม ผมมาถึงวัด ที่เราจะมาดูฤกษ์ดูยามนะครับผม วัด วัดคูขาดนะครับผม จะซ่อมรถตัวนี้
ข้าวมาเป็นตาแสบ
โอ้โห
เอา ว่าน่ะเคยน่ะเคยฉันเคยเห็นว่านะว่า
เออ เออ ธรรมดาธรรมดา เกิดเมื่อ
แต่เขาเขาบอกไปว่าแล้วนี่ยายจูไงน่ะ
อ่อนไหนแล้วอยู่
โอ้
อะไร
เออเราทันแล้วเลย
เนาะ
<laughs> ทันมือเละเลยว่าง่ายจริงแล้ว
นั่นแหละ
แล้วว่าลองอันโพมจ้างเน่าสิ
แต่ก็ไอ้ว่า อาจจะไม่เลี้ยวดอกเพราะไปอาจจะขึ้นโครงยังไว้นะ
ว่าเร็ว พระเน่านะแม่นะ
เออไอ้บืนมัมปอดพ่อที่ก็บืนย่องนะ
ครับ
จ้างกูนะน้ำบืนอลองอ่อน
จ้างตัวลุนผลิตตัวพวกเราลูกเจียงแล้วลุงเลยนะ
โอ้
เนาะ ชำนาญเรื่องลูกเจียงเลย
เออเออ อันมูลเคยแล้วมันง่ายเลย
เนาะ น้ำบัวน้ำบัวลองอันโพมเรียบร้อยนั่นนี่
โอ้การดอนมานานเอาเอง
นี่เคยมานะอ่ำ
เสาละห้าพัน ต้นต้นละห้าพัน ความเข็นยกเขาของ
โอ้แม่เลยหนึ่ง
เนาะไอ้จุเรียบร้อยให้อ๋อ
เออหาเองมันต้องจะบ่อยหรอ
ประมาณ
จะบ่อยกับบ่อยกอ
แม่นเลย
ไม่จะบ่อยง่ายบ่แม่นตัวเดิม
มาตามกี่เร็วมันประมาณเสียงกลัวบ่ทำอร่อย แปะแปะตาให้ตัวเองนะคะ ฮะอยากตัวไอ้เทียมมาให้แล้วบ่เคยมืออ้วนตัวจีตุ่มเลยทุก
ครับผมได้เลิกยามวันที่ยี่สิบสองนะครับ
เออฮะ
กัตยาแล้วปะ
วันที่ยี่สิบสอง
เกี่ยวข้องไม่แปลเนาะ
ตุลานะครับ
ไงหน่อยเขา ลูกหงทางอยู่
<laughs>
โต๊ะหนาว พอดีเฮ้ยสนามบินยัง
กลับมาจากวัดนะครับ ดูเลิกดูยามก็แวะมาสวน สวนของเรา แวะมาแปลงหญ้านะครับ ฝนตกตรงนี้ป่ะ ตายเลยป่ะไหม <laughs> ฮะ ไอ้จังไรว่าตายปงไม่ได้เด้อ ลากเน่าบ่ โอ้ยาใบข้าวไม่มา นี่เป็นพรุ่งนี้จะค่อยมาเอาเด้อ ยาใบข้าว นี่ ดอกเลยนี่ เกี่ยวทุกวันยังจะดอกอยู่เลย ใบข้าว ดอกแล้ว อืม เอาแล้วลม เข้าบรรยากาศ โอ้ตะไคร่ก็ยัง เริ่มเหลืองเลยเดี๋ยวนี้ พุ่มเลย สถานที่ ต้องเอารถมาดันก่อนไหมเนาะ หืม จ้าทำไมสั้น ล็อกล็อกอยู่นี่ มาต่ออยู่เนเปียนะครับ พอได้แล้วต้น เริ่มจะแห้งเลยต้น เริ่มจะ <laughs> ใบ แห้งเลยต้น วายุ พายบุญโชค จะใส่เนาะบัดนี้ บ่เคยติดต่อมาเลยพายบุญโชคนี่ พอได้แล้วของ น้องพันธุ์นี่ได้แล้วแหละ โอ้มาเอาหญ้าแถวนี้ก่อน ก่อนที่จะนี่ เป็นต้นแล้วนี่เป็น ดอกแล้วนี่ รีบตัดรีบตัด ดอกแล้วดอกแล้ว เราแพร่กระจาย เมล็ดตกไปฝั่งนู้นเลือดติด แพร่พันธุ์อีก โอ้ เดี๋ยวก็มาเอาตามนี้นะครับผม ปาด มาดูด้านข้างนะครับผม ที่ตัด หลังเพื่อนเลย น้องพันธุ์ตัดไป หลังสุดล่าสุด โอ้ยลม อย่า ขึ้นแล้วทีนี้ กินวนไปวนมาอยู่นี่แหละครับผม <laughs> อืมที่เพาะ ซ่อมแซมก็ขึ้นอยู่นะครับผม ซ่อมแซมก็ขึ้นอยู่เด้อ จองเต็มหมดแล้ว จองก่อนได้ก่อน กลางเดือนตุลานี่ก็ ชัดเจนแล้วครับผมกินได้แน่นอน โอเคครับผม ตัด <laughs> ขึ้นไล่ๆกันเลยนะครับผมตัดก่อน อืม ไล่กันเลย ใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่ทิ้งกันมากหรอกครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ดอกหลายเลยเด้นี่ไอ้ ใบข้าว โอ้เหมือนข้าวดอกออก ทีนี้ก็ เมล็ดแตกให้เลย นี่ เมล็ด แตกไปกระจายไป ตรงนี้ต้องมาเอาแล้วนี่ เคลียร์ให้หมดเลย อะไรมาชนตรงนี้ เสาหักเลย เดี๋ยวเข้าบ้านหาเชอรี่ครับ มาแล้วมาแล้ว หืม ทำไมไก่เขียวจัง หืม เขี่ยเกินไก่นี่ก็ได้โอ้ยเนาะ ดูอะ เก็บไว้ ก็ยังเขี่ยอยู่ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน หลังจากเคลียร์ เก็บ <laughs> ของเก่าเรียบร้อยนะครับ เอาอาหารลงไว้ให้นะครับ อืม กินแต่ปลายเนาะ ลงอาหารไว้ให้ มีเปีย ไว้ข้าว ต้นกล้วยนะครับ พักเที่ยง ต่อไปก็รอพักบ่ายนะครับ บ่ายค่อยว่ากันอีกที่ เมื่อคืนมีฝนตกอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ